สวัสดีครับ ผมกัน นภัทรนะครับผมสำหรับ Daily Report นะครับตลอดทั้งสัปดาห์นี้ครับมาอยู่กับ ห้า เรื่องที่เป็นที่สุดของผมกัน นภัทรนะครับตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมาครับ
อยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน
สำหรับเรื่องแรกนะครับที่เป็นที่สุดของผมกัน นภัทรนะครับผมในปีที่ผ่านมานะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นเรื่องที่ได้มีโอกาสมีคอนเสิร์ตเดี่ยวของตัวเองเป็นครั้งที่สองในชีวิตกับคอนเสิร์ตกันแมนโชว์ครับ ก็ต้องบอกว่าแฟนๆให้การตอบรับดีมากครับมีสองรอบเต็มๆที่ผ่านไปแล้วก็จะบอกว่า feedback จากแฟนๆเนี่ยชื่นชมมาว่ามีการพัฒนาที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการร้องนะครับการ entertain คนดูก็ทุกคนชื่นชอบแล้วก็มีความสุขกับคอนเสิร์ตนี้ทำให้รู้สึกว่ามันเป็นที่สุดอีกหนึ่งเรื่องของผมที่เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมาครับ
ขอ ในพันล้านคนบนโลกแห่งนี้ ให้มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานใน จินตนาการ
ในคอนเสิร์ตมีความพิเศษอะไรบ้างใช่ไหมฮะก็คงจะเป็นเรื่องของของการที่ผมได้มีโอกาสมีส่วนร่วมในการเลือกเพลงต่างๆเองแล้วก็เรื่องของการที่ ได้มีโอกาส entertain คนดูจากจากสคริปต์ต่างๆที่เรารู้สึกว่าได้มีการพูดคุยมีการหยอกล้อแฟนๆทำให้รู้สึกว่าเป็นกันเองแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่สคริปต์นะครับผมทำให้แฟนรู้สึกว่าเรามีการพัฒนาในเรื่องของการ entertain มากขึ้นแล้วก็เพลงต่างๆทุกเพลงเนี่ยทุกคนได้มีโอกาสมีส่วนร่วมในการร้องตามแล้วก็แล้วก็จะมีทุกแนวเขาจะเป็นเพลงแนวป๊อปช้านะครับป๊อปแดนซ์นะครับแล้วก็มีเพลงแบบว่าสมัยเก่าๆด้วยให้ทุกคนได้แบบว่าฟังกันหลากหลายแนวเลยครับ
ใครคนที่รักฉันยังไม่โปรดเธอฟัง จริงให้เป็น ช่วยบอกใครคนนั้นให้ไม่หยุดความเงียบเหงาในใจฉัน สักที อยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน
สำหรับความพิเศษของคอนเสิร์ต สี่โพธิ์ดำคอนเสิร์ตนะครับต้องบอกว่ามีความพิเศษที่อย่างที่บอกครับเป็นการรวมตัวครั้งแรกของผมพี่แก้มน้องตั้มน้องโดมนะครับซึ่ง น้อยครั้งมากที่ได้มีโอกาสรวมตัวกันเยอะขนาดนี้แล้วก็แล้วก็ความพิเศษเนี่ยอย่างที่บอกว่า มีการเพิ่มรอบถึงหกรอบด้วยกันครับเนื่องจากว่าแฟนๆเนี่ยนะครับมีการพูดปากต่อปากว่าคอนเสิร์ตนี้ดีแค่ไหนเพลงเพราะแค่ไหนแล้วก็ตลกมันฮาแค่ไหนซึ่งบอกว่าเป็นความพิเศษแล้วก็เป็นความสุขของคนที่เล่นรวมถึงแฟนๆที่ได้ชมกันด้วยครับ
ช่วย ใครคนนั้นให้ไม่หยุดความเงียบเหงาในใจฉัน สักที
สำหรับเรื่องประทับใจนะครับผมเรื่องที่สามของกันนะครับในรอบปีที่ผ่านมาคือการที่ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ต ดี เจ On Stage ปะทะ The Star ครับเป็นคอนเสิร์ตที่ได้เห็นอะไรหลายอย่างมากครับของพี่ๆ ดี เจ รวมถึง The Star ในบ้านของเราซึ่งต้องบอกว่าเป็นการทำงานร่วมกันครั้งแรกนะครับผมแล้วก็แล้วก็ได้เห็นถึงสิ่งต่างๆที่เรารู้สึกว่าไม่เคยเห็นพี่ๆ ดี เจ ทำมาก่อนเป็นความประทับใจที่แบบเราชื่นชมว่าบางคนเนี่ยเราเคยเห็นแต่จัดรายการอย่างเดียวแต่พอมาร่วมคอนเสิร์ตปุ๊บเนี่ยได้เห็นถึงความสามารถในการร้องในการเต้นแล้วก็ในการ entertain คนดูซึ่งต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์และก็ประหลาดใจของผมด้วยแล้วก็แฟนๆที่ได้ชมกันด้วยครับ
เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปซ่อมไปสามหัวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจให้เธอ
ครับสำหรับคอนเสิร์ต ดี เจ On Stage ปะทะ The Star ครับมีการเตรียมการค่อนข้างจะนานเพราะว่าเนื่องจากว่าสมาชิกในการในการที่ร่วมมีคอนเสิร์ตเนี่ยมีหลายชีวิตมากครับก็จะบอกว่ามีการมีการฝึกซ้อมกันกันตั้งแต่ สองเดือนก่อนที่จะมีคอนเสิร์ตจริงๆแล้วก็แล้วก็มีการฝึกซ้อมร่วมกันระหว่าง ดี เจ ระหว่าง The Star ระหว่าง The Star ด้วยกันระหว่าง ดี เจ ด้วยกันก็เป็นการฝึกซ้อมที่บอกว่าได้ได้ผูกพันครับกับกับความรู้สึกต่างๆที่เราได้ร่วมงานกันของ ดี เจ The Star นะครับแล้วก็แล้วก็หลังจากที่จบคอนเสิร์ตปุ๊บเนี่ยทุกคนมีความคิดถึงแล้วก็มีความรู้สึกว่า มันดีจังเลยนะมันดีจังเลยที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานด้วยกันแล้วก็อยากจะให้มีคอนเสิร์ตแบบนี้อีกอีกสักครั้งแล้วก็อีกแบบว่า มีอีกเรื่อยๆเลยครับผมกับคอนเสิร์ตที่ดีๆแบบนี้ครับ
ช่วยบอกใครคนนั้นให้ไม่หยุดความเงียบเหงาในใจฉัน สักที
ครับผมและสำหรับเรื่องที่สี่ครับเรื่องที่สี่ที่เป็นความประทับใจของผมกัน นภัทรในตลอดปีที่ผ่านมานะครับคือเรื่องของการที่ได้มีซิงเกิลต่างๆออกมาครับแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆมากมายครับจะเป็นซิงเกิลแรกครับกับเพลงรักแท้อยู่เหนือกาลเวลา
ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้
ซึ่งเพลงนี้ครับเป็นเพลงที่ต้องบอกว่าภูมิใจมากๆแล้วก็เป็นเพลงที่ประกอบละครเรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพครับซึ่งเป็นละครที่โด่งดังมากๆในในช่วงนั้นนะครับผมแล้วก็ผมเนี่ยได้มีโอกาสร้องประกอบในตอนคุณชายรัชชานนท์นะครับซึ่งซึ่งเป็นตอนที่ต้องบอกว่าคนติดตามเยอะมากๆเหมือนกันนะครับก็เรตติ้งแบบว่าเยอะมากเลยทำให้เพลงของผมเนี่ยก็แฟนๆหลายๆคนได้ได้ยินไปด้วยนะครับซึ่งซึ่งเป็นเพลงที่ความหมายดีมากๆแล้วก็แล้วก็ติดชาร์ต ทั่วประเทศด้วย
จะหยุดใจลงเอยที่เธอคนเดียว จนตาย
ครึ่งใจครับซึ่งเป็นซิงเกิลที่สองถัดจากเพลงรักแท้อยู่เหนือกาลเวลาก็เพลงนี้ผมว่าเป็นความพิเศษครั้งแรกที่ผมได้มีโอกาส เปลี่ยนสไตล์ครับจากเพลงป๊อปช้าๆเพลงป๊อปที่ที่มีความเป็น เป็นความรักที่แบบว่าโรแมนติกเนี่ยมากลายเป็นเพลงป๊อปที่เป็นความเป็นอะคูสติกแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสดีไซน์การร้องแบบใหม่ที่เกิดขึ้นกับเพลงครึ่งใจตอนแรกเนี่ยที่ปล่อยออกไปก็ไม่คิดว่ากระแสจะดีขนาดไหนแต่ว่าพอเราปล่อยออกไปปุ๊บเนี่ยแฟนๆชื่นชอบมากครับแล้วก็ได้รับกระแสตอบรับนะครับผมจนติดชาร์ตอันดับหนึ่งทั่วประเทศถึงสองสัปดาห์ซ้อนเลยครับก็รู้สึกภูมิใจกับเพลงนี้มากๆ
อยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน
และเพลงสุดท้ายครับในรอบปีที่ผ่านมาคือเพลงอยู่เพื่อรักครับ
อยู่มาเพื่อรักแต่เธอ อยู่อย่างเดียวได้เพื่อมาพบเจอรักแท้จริงในหัวใจ ที่เธอมีให้กัน
เป็นซิงเกิลล่าสุดตอนนี้เลยนะครับผมกับเพลงอยู่เพื่อรักก็เป็นเพลงที่ ประกอบละครเรื่องเจ้าพายุครับ on air ทุกวันจันทร์อังคารนะครับผมเวลาสองทุ่มสิบทางช่องห้าด้วยก็เป็นเพลงที่ความหมายเนื้อหาดีมากครับพูดถึงความรักที่โรแมนติกแล้วก็แล้วก็ความรักที่เราเจอรักแท้แล้วก็รู้ว่าชีวิตที่เราผ่านมาเนี่ยเราอยู่มาเพื่ออะไรเราอยู่มาเพื่อสิ่งสิ่งนี้จริงๆก็คือรักที่มันมันมันเป็นรักแท้จริงๆกับเพลงอยู่เพื่อรักครับ
กี่พายุร้ายก็ขอ อยู่ดูแลเธอชั่วนิรันดร์รักเพียงเธอเท่านั้นคนเดียว ไม่เปลี่ยนแปลง
ครับผมและสำหรับเรื่องที่ห้านะครับผมที่เป็นที่สุดของความประทับใจของผมในปีที่ผ่านมานะครับก็คือเรื่องของการที่ ผมได้รับรางวัลนะครับเยาวชนดีเด่นนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมาต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจของผมแล้วก็แล้วก็ครอบครัวมากๆเพราะว่า เป็นสิ่งที่ผมไม่คิดว่าการที่ผมทำทุกวันนี้นะครับจะได้รับรางวัลอะไรแต่ว่าทุกสิ่งที่ผมทำนั้นก็คือผมทำตามคำสอนของพ่อคุณแม่นะครับในการคิดดีทำดีแล้วก็ทำในสิ่งดีๆแล้วสิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งที่ดีๆเนี่ยก็จะตามมาเองนะครับซึ่งผมก็ยึดคำสอนเหล่านี้มามาปฏิบัติทุกวันครับทำให้ทำให้ เรารู้สึกว่า สิ่งที่เราทำนะครับเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็แล้วก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนแล้วก็ได้รับการ ตัดสินจากจากกระทรวงวัฒนธรรมครับให้ได้รับรางวัลนี้ก็รู้สึกว่าภูมิใจและก็ดีใจกับรางวัลนี้มากๆเลยครับ
อยู่มาเพื่อรักแต่เธอ อยู่อย่างเดียวได้เพื่อมาพบเจอรักแท้จริงในหัวใจ ที่เธอมีให้กัน
และสุดท้ายนี้ครับผมอยากจะขอฝากผลงานเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดกับเพลงอยู่เพื่อรักนะครับผมเป็นเพลงที่ ความหมายดีมากครับใครที่มีความรักอยู่หรือว่าเราเจอรักแท้แล้วนะครับผมก็สามารถฟังได้ครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามรหัสสองสามหนึ่งศูนย์ครับหรือว่าที่ iTunes ก็ได้ครับแล้วก็ส่วนเรื่องของละครนะฮะก็มีละครซิทคอมครับเรื่องลูกพี่ลูกน้องครับ on air ทุกวันเสาร์หกโมงเย็นทางช่องเก้านะครับผมแล้วก็ละครยาวหรือว่าละครเวทีในอนาคตครับจะมีหรือเปล่าต้องรอติดตามในปีหน้าครับแต่คิดว่าน่าจะได้เห็นกันแน่นอนครับ
รั กเพียงเธอเท่านั้นคนเดียว ไม่เปลี่ยนแปลง
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง สิบหก หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิค ดอท คอม สแลช live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิค ดอท คอม สแลช live gmm music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี